สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูเฟอโรแคคตัสนะคะ ที่ไม่ได้เปลี่ยนกระถางแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนดินให้เขามาเป็นปีแล้วนะคะ เอาเขาออกมา ไว้นอกโรงเรือนนะคะ แล้วผิวเขาก็ไหม้นะคะ 2 วันนี้แดดแรงนะคะ นี่ก็คือผิวไหม้นะคะ ตรงส่วนนี้นะ เห็นไหมขาวๆนี้ก็คือเราวางเอาไว้แล้วก็ผิวเขาไหม้นะคะ แล้วก็จะมีต้นนี้ ที่เป็นเพลี้ยหอยนะคะ เดี๋ยวเราลองเขี่ยดูว่า เขาตายหรือยังเมื่อวานพ่นยา เขายัง ไม่ตายนะคะ เขาเป็นเพลี้ยหอยเป็นโรคเพลี้ยหอยอยู่ต้นเดียวนะคะ ที่เหลือก็จะเป็นในเรื่องของราสนิมนะคะ ถ้าเขาไม่เป็นราสนิมเนี่ยก็คงจะยังไม่มาจัดการเขานะคะ แต่ว่า ตอนนี้เขาเป็นราสนิมแล้วก็เขาหลามค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ ทุกต้นแล้วมุมเกษตรก็เลยจำเป็นจะต้องมา เช็คระบบรากเปลี่ยนกระถางแล้วก็รักษาเขานะคะ บางทีราสนิมเนี่ยก็เกิดได้หลายสาเหตุนะคะ เดี๋ยวนะ มีเพลี้ยแป้งนะคะ เขามีเพลี้ยแป้งอยู่ด้วยเนาะ เห็นไหมเขาเป็นราสนิมนะคะ เป็นที่โคนแล้วก็ลามขึ้นไปที่ยอดนะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรต้อง เอาเขาไปรักษาก่อนนะคะ การรักษาโรคราสนิมก็ทำได้หลายวิธีด้วยกันนะคะ ถ้าเป็น ชีวภาพก็สามารถที่จะใช้ไตรโคเดอร์มาได้นะคะ บางส่วนเขาก็แนะนำนะคะว่าสามารถที่จะใช้เหล้าขาวผสมกับน้ำแล้วก็ฉีดพ่นอัตราส่วนมุมเกษตรจำไม่ได้นะคะ ก็ สามารถที่จะเอาไปปรับใช้ได้นะคะ หรือว่าใครที่เป็นสาย เคมีก็มียาสำหรับรักษาโรคราสนิมโดยเฉพาะนะคะ สามารถที่จะไป หาซื้อตามร้านเกษตรทั่วๆไปนะคะ หลังจากที่เรารื้อมาเราก็จะทำการตัดแต่งรากนะคะเพื่อนๆ จริงๆแล้ว เฟอร์โลของมุมเกษตรเนี่ยตอนแรกเขาเป็นแค่ต้นเดียวนะ แต่ด้วยความที่ เขาเป็นไม้ที่ทนมุมเกษตรก็เลยไม่ค่อยได้ใส่ใจนะคะ แล้วก็ พอปล่อยไว้นานเขาก็ลามเยอะขึ้นนะ ถ้าเพื่อนๆมีแคคตัสนะคะ ไม่เยอะแล้วก็พอมีเวลาเนี่ยเวลาเห็นเขามี โรคสักต้นหนึ่งนะคะ เราต้องรีบมาจัดการนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาก็จะลาม พอเขาลามเยอะแล้วเราก็จะ ต้องเสียเวลาในการมา รักษาเขาหลายๆต้นนะคะ แทนที่เราจะรักษาแค่ต้นเดียวนะคะ เห็นไหมเป็นจุดเป็นจุดแบบนี้ เฟอโรเป็นแคคตัสที่ผิวเขาค่อนข้างที่จะแข็งนะคะ ที่จริงถ้าเขาเป็นไม่เยอะเขาเป็นแค่นี้เนี่ยเราสามารถที่จะสะกิดเขาออกแบบนี้แล้วก็ทาด้วยปูนแดงก็สามารถที่จะหายได้เช่นกันนะคะแต่ถ้า ต้นไหนที่เขาเป็นเยอะๆแบบนี้เนี่ย เราไม่สามารถที่จะสะกิดเขาออกได้ที่จริงเราสามารถปาดแล้วก็ทาด้วยปูนแดงได้นะคะแต่ถ้าใครที่ ไม่สะดวกที่จะทำอย่างนั้นเราก็ซื้อยามาพ่นหรือว่าสามารถใช้อีกวิธีหนึ่งก็คือผสมปูนแดง ลงไปในน้ำให้ทำเป็นน้ำปูนใสค่ะแล้วก็เอามาพ่นก็สามารถที่จะช่วยได้เหมือนกันนะคะ เขามีเพลี้ยแป้งนะคะ แคคตัสส่วนใหญ่ ที่เขาเป็นราสนิมนะมุมเกษตรลองเช็คระบบรากของเขาก็จะมีเป็น โรคของเพลี้ยแป้งด้วยนะไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกันไหมนะคะ จริงๆแล้วเขาเป็นแคคตัสที่ทนนะคะ เห็นไหมเขาเป็นจุดเป็นจุดนี้ เราสามารถที่จะสะกิดออกแล้วก็ทาด้วยปูนแดงก็ได้เนาะแต่เขาเป็นแคคตัสที่ผิวค่อนข้างที่จะแข็งนะคะก็จะลำบากนิดนึงนะคะ ถ้าใครที่ไม่มียาหรือว่าไม่มีอะไรเลยก็สามารถที่จะใช้เป็นปูนแดงนะคะ ผสมน้ำแล้วก็เอามาลดได้นะคะสามารถช่วยได้เช่นกันนะคะ ทำการตัดแต่งรากแล้วก็เราก็จะเอาเขาไปล้างนะคะหลังจากที่ล้างเนี่ยเราก็ ถ้าใครที่จะเอาไปแช่ยาก็สามารถที่จะเอาไปแช่ยานะคะหลังจากที่เราแช่ยาแล้วก็ผึ่งเขาให้แห้งสักประมาณ อาทิตย์หนึ่งเราก็สามารถที่จะเอามาปลูกได้นะคะจริงๆเฟอโรเนี่ย เราสามารถที่จะวางไว้เป็นเดือนได้เลยนะคะเพราะว่า เขาเป็นไม้ที่ทนนะคะเราวางไว้เป็นเดือนจนกว่ารากจะมาก็ได้นะคะสำหรับใครที่ไม่มีเวลาแต่ถ้าใครที่มีเวลาก็คือสามารถที่จะเอาเขาลงปลูกหลังที่เราตัดแต่งรากได้7วันนะคะแต่ถ้าใครที่ถามหรือว่าสงสัยนะคะว่าแล้วถ้าเราตัดแต่งรากแล้วก็ปลูกเลยได้ไหมก็สามารถทำได้เช่นกันเพียงแต่ว่าเราปลูกไปเนี่ยอย่าเพิ่งรดน้ำก็คือเราปลูกไว้ในดินแห้งๆอย่างนั้นแหละแล้วก็ปล่อยไว้สักอาทิตย์หนึ่งนะคะแล้วเราค่อยทยอยรดน้ำก็เหมือนกับเราพักแผลเขาไว้ในดินเหมือนกันนะคะ มีเพลี้ยแป้งด้วยนะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรจะทำการ ตัดแต่งรากให้น้องๆก่อนนะคะ หลังจากที่เราตัดแต่งรากเขาเสร็จนะคะเราก็จะเอาเขามาล้างรากให้สะอาดนะคะเพื่อที่จะล้างพวกเศษดิน แล้วก็อย่างพวกเพลี้ยแป้งอะไรเงี้ยเราก็ล้างออกให้หมดนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเอาไปแช่ ยากันรานะคะ เป็นยา กันราสนิมนะคะสำหรับใครที่ ใช้เป็นสายอินทรีย์นะคะ ก็จะเป็น ตัวที่เราเตรียมไว้เนาะ อย่างเหล้าขาวนะคะ หรือว่าเป็น ไตรโคเดอร์มานะคะ หรือว่า เป็นในส่วนของตัวอื่นๆที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็สามารถที่จะเอาไปแช่ได้เนาะ แล้วก็อย่างว่าใครที่ไม่มีเลยก็สามารถใช้เป็นน้ำปูนขาวนะคะ น้ำปูนแดงนะคะ ปูนกินหมากนั่นแหละนะคะ แช่น้ำแล้วก็สามารถที่จะเอาเขาไป แช่ได้เหมือนกันนะคะ อย่าแช่นานนะคะ เราก็จุ่มแล้วก็ เอาขึ้นมาเลยนะคะ นี่นะคะ รอบนี้มุมเกษตรจะใช้เป็นเหล้าขาวนะคะ ผสมน้ำอัตราส่วนก็มุมเกษตรก็กะเอานะคะ
ดู ในเช้า
ใส่ลงไปนะคะ แช่เขาไว้ สัก5นาทีก็พอ 5นาที 10นาทีนะคะ อย่าให้นานนะคะ ถ้านานเนี่ยผิวเขาอาจจะปริแตกได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆใช้เป็นเคมีเนี่ยควรที่จะ ใช้เป็นถุงมือด้วยนะคะ หรือว่าใช้เป็นตัวคีบช่วยนะคะ ใส่ลงไปเลยลูก ให้แม่ทำเนาะ แต่ถ้าใครที่ขี้ลืมนะคะ ไม่ควรที่จะแช่เขาไว้ก็คือเราแค่จุ่มแล้วก็เอาขึ้นมาเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนลูก มันเต็มแล้ว แค่นี้นะคะก็ จริงๆแล้วสามารถที่จะใช้วิธีการพ่นได้นะคะ แต่พอดีว่ามุมเกษตรเนี่ยได้รื้อเขามาตัดแต่งรากนะคะ ตัดแต่งรากให้เขาแล้วก็เลยใช้วิธีการแช่เอานะคะ เขาจะได้แบบทั่วถึงทุกส่วนแทรกซึมเข้าไปทุกส่วนนะคะ ถ้าเราใช้วิธีการพ่นเนี่ยบางที บางจุดอาจจะไม่โดนนะคะ เพราะฉะนั้นมุมเกษตรก็เลยจับเขาแช่เลยดีกว่า ก็คือชัวร์กว่านะคะ แต่ถ้าใครที่มีเยอะหรือว่าไม่มีเวลานะคะ ก็สามารถที่จะใช้วิธีการ พ่นเอาก็ได้นะคะ สามารถที่จะใช้ได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าเราต้องพ่นถี่ๆสัก3วันครั้งนะคะ ดูซิเกี่ยวกันนะคะ ก็อาจจะทำให้เขาเป็นแผลได้นะคะ จริงๆแล้วเราควรที่จะระวังนิดนึง เพราะว่าเฟอร์โลเนี่ยเขามีเล็บที่ค่อนข้างที่จะ แข็งนะคะ แข็งมากแล้วก็ แหลมคมมากนะคะ เราจุ่มแค่นี้ก็ได้เนาะ แล้วเราก็เอาขึ้นไปผึ่งไว้แบบนี้
ปล่อยไว้อย่างนี้เลยไป
นี่นะคะ โอเคค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับวิธีการจัดการดูแลเฟอโรที่เขามีปัญหาในเรื่องของราสนิมนะคะ แล้วก็ในเรื่องของเพลี้ยหอยด้วยนะคะ แต่ว่าเพลี้ยหอยเนี่ยเหมือนเขาจะตายหมดแล้วเพราะว่ามุมเกษตรพ่นยาเมื่อ3วันที่แล้วนะคะ แล้วก็ทีนี้ เพื่อนๆสามารถที่จะใช้อินทรีย์ในการป้องกันเขานะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาเป็นเยอะๆเนี่ยเราสามารถที่จะใช้เคมีนะคะมาจัดการก่อนแล้วก็พอคุมเขาอยู่เนี่ยเราก็ค่อยใช้อินทรีย์ต่อก็ได้นะคะเนาะวันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูเฟอโรแคคตัสที่มีปัญหาที่สวนมุมเกษตรแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็เอาวิธีแก้ไขเบื้องต้นง่ายๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีข้อมูลดีๆหรือว่ามีวิธีการรักษาที่ดีกว่านี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์แบ่งปันให้มุมเกษตรได้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ